การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา ท่านสามารถรับบริการที่สาขาได้ง่ายๆ 1. กดบัตรคิว ตามประเภทความต้องการรับบริการของท่านที่บริเวณประตูทางเข้า 2. เข้ารับบริการตามช่องบริการ 3. ตรวจสอบความถูกต้อง รับใบเสร็จ เงินทอน 4. ให้คะแนนความพึงพอใจ
สวัสดีครับวันนี้คุณลูกค้ามาติดต่ออะไรครับ
มาชำระค่าน้ำประปาค่ะ
การบริการของการประปาส่วนภูมิภาคของเราดีไหมครับ
ดีมากค่ะ
เรื่องสถานที่กับสิ่งอำนวยความสะดวกนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ ต้อนรับดีมากตั้งแต่เดินเข้ามาเลย การให้บริการดีเยี่ยมเลยค่ะ
ขอบคุณครับ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ยินดีให้บริการครับ
ด้วยความมุ่งมั่นขับเคลื่อนการบริการภายใต้โครงการ PWA Always On เน้นออกหน่วยให้คำแนะนำ ส่งเสริมการใช้บริการออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ลูกค้าให้ความไว้วางใจ หันมาใช้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการบริการที่มุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย จากการทุ่มเทดังกล่าว ส่งผลให้กปภ.สาขาศรีเชียงใหม่ ได้รับรางวัล The Best of PWA Always On ประจำปี 2567 ระดับก้าวหน้า ในงานวันสถาปนาครบรอบ 46 ปี การประปาส่วนภูมิภาค ด้วยจำนวนผู้ใช้บริการออนไลน์เท่ากับร้อยละ 76.02 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ ให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ และอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ดูแลลูกค้าผู้ใช้น้ำกว่า 5,400 ราย หรือประมาณ 21,600 คน กำกับดูแลโดย นายพานุวัฒน์แช่มชื่น ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ พร้อมด้วยบุคลากรกว่า 15 อัตรา เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยไม่หยุดพักกลางวัน ทำเลที่ตั้งติดถนนสายหลัก การเดินทางสะดวก มีบริการรถสาธารณะ ป้ายบอกทาง ง่ายต่อการเดินทางเพื่อเข้ารับบริการ เราได้ออกแบบพื้นที่บริการโดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยสูงสุด เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มารับบริการอย่างเท่าเทียมทุกเพศทุกวัย มีป้ายบอกทางที่ตั้งทั้งภายในและภายนอกสำนักงาน การจัดให้มีจุดพักรอก่อนเข้าใช้บริการ เราได้ออกแบบผังงาน ขั้นตอนการให้บริการแสดงให้เห็น รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการแก่ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น จัดให้มีที่จอดรถคนพิการ ปุ่มสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทางลาด ที่นั่งและช่องทางพิเศษ ตลอดจนห้องน้ำผู้พิการ เป็นต้น ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย เราได้ออกแบบและติดป้ายแจ้งเตือนให้เห็นชัดเจน และเราจัดให้มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อผู้ปฏิบัติงานและผู้มารับบริการ จัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรมในทุกจุดบริการ มีจุดแรกรับที่จะคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการ มีระบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการอยู่เสมอ และกำหนดให้พื้นที่สำนักงานเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ โดยจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ที่อยู่ห่างจากสำนักงานในระยะที่เหมาะสม นอกจากนั้นเราได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวบริเวณโดยรอบและภายในสำนักงาน เพื่อให้ความรู้สึกร่มรื่นสวยงามสำหรับผู้มาใช้บริการ เรายังให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมตามหลัก 3R Reduce Reuse Recycle เพื่อลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลภายในหน่วยงาน จัดกิจกรรมโครงการ แยกแลกบุญ โครงการกปภ.สวนผักปันสุข รับบริจาคกล่องโฟมเก่านำมา reuse ทำที่ปลูกผักไฮโดรโปนิก เพื่อแจกจ่ายให้กับพนักงานและลูกค้าที่มารับบริการ การจัดตั้งจุดทิ้งขยะเปียก Green Cone เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานและผู้มารับบริการ ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เราได้สำรวจความพึงพอใจ ความต้องการ และความคาดหวังของลูกค้า เพื่อให้ทราบถึงปัญหาความต้องการของผู้รับบริการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานตามหลักสถิติ ทั้งในรูปแบบที่ดำเนินการเอง และการจ้างหน่วยงานที่ปรึกษาดำเนินการสำรวจ และนำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนปรับปรุงการให้บริการรายเดือน รายไตรมาส รายปี และจัดทำแผนติดตามผลการดำเนินงานศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการจัดลำดับขั้นตอนที่ง่ายต่อการใช้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกสูงสุด โดยมีการแยกจุดบริการตามประเภทของงาน และมีผังภาพแสดงขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจน จัดให้มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมทุกประเภทงานได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน รวมทั้งงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้รับบริการ เรามีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และการติดตามสถานะผู้รับบริการ เช่น การแจ้งค่าติดตั้งประปาด้วยระบบ SMS บริการแจ้งเตือนค่าน้ำประปาผ่าน PWA Line Official หรือแอปพลิเคชัน PWA Plus Life อีกด้วย รวมไปถึงมีการให้บริการประชาชนในรูปแบบออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถยื่นคำขอใช้บริการต่างๆ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ โดยข้อมูลของลูกค้าที่เคยกรอกไปแล้ว ไม่ต้องกรอกซ้ำในการรับบริการครั้งถัดไป เมื่อเกิดปัญหาข้อร้องเรียน เรามีระบบการจัดการข้อร้องเรียน รวมทั้งระบบติดตามการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจน โดยมีการเชื่อมโยงและรวบรวมข้อมูลการร้องเรียนของลูกค้าไว้ในระบบเดียว คือ Smart 1662 เพื่อให้การบริหารจัดการข้อร้องเรียนของลูกค้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดขั้นตอน ผู้รับผิดชอบ แนวทางการดำเนินงานตามกรอบระยะเวลาการให้บริการ SLA หรือ Service Level Agreement และข้อร้องเรียนที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติทั้งหมด 100% กปภ.มีศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าสายด่วน PWA Contact Center 1662 เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านทางโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมง โดยเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูลผู้ใช้น้ำทั่วประเทศของกปภ.ส่งต่อไปยังกปภ.สาขา เพื่อจัดการแก้ไขข้อร้องเรียนให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา SLA รวมถึงมีการพัฒนาทักษะผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการทุกช่องทาง และปรับข้อจำกัดเดิมให้สอดรับกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน เรามีการบริหารแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCP กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ โดยแต่งตั้งคณะทำงาน BCP มีการประชุมร่วมกัน เพื่อกำหนดแผนและซักซ้อมแผนอย่างต่อเนื่อง พร้อมจัดทำคู่มือใช้เป็นแนวทางให้ทุกส่วนงานถือปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้อง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน เชื่อมโยงข้อมูลเพื่อลดความซ้ำซ้อน อันเป็นประโยชน์ในการให้บริการประชาชน อาทิ การขอน้ำประปาและไฟฟ้าในเว็บไซต์เดียว การใช้ข้อมูลทะเบียนราษฎรจากกรมการปกครอง บูรณาการบริหารจัดการน้ำและข้อมูลข่าวสารต่างๆในไลน์กลุ่ม ร่วมกับหน่วยงานราชการของอำเภอศรีเชียงใหม่ ภาคีเครือข่ายการจัดการน้ำสูญเสียลำน้ำโขง และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศรีเชียงใหม่ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ เรามีการสร้างแรงจูงใจและยกย่องชมเชยบุคลากรผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น รางวัลดาวเด่นประจำไตรมาส ดาวเด่นด้านการให้บริการลูกค้า ลูกจ้างให้บริการดีเด่น นอกจากนี้ องค์กรยังเปิดโอกาสให้พนักงานและเจ้าหน้าที่ ได้พัฒนาทักษะและศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรม เสริมสร้างความรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพื่อเติบโตไปพร้อมกับภารกิจของกปภ.เห็นได้จากการเรียนรู้และพัฒนาการให้บริการ จนเกิดแนวคิดการให้บริการ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า และลดปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น เทศบาลเมืองท่าบ่อ ซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกปภ.สาขาศรีเชียงใหม่ ประสบปัญหาน้ำประปาขุ่นและไม่ไหล ทำให้ประชาชนเดือดร้อน เนื่องจากขาดบุคลากรที่มีความรู้ในการบริหารจัดการระบบประปา กปภ.สาขาศรีเชียงใหม่ จึงมอบหมายหัวหน้างานบริการและควบคุมน้ำสูญเสียเข้าร่วมประชุม ให้คำแนะนำและสนับสนุนด้านเทคนิค เพื่อช่วยเหลือในการผลิตและส่งจ่ายน้ำประปาที่มีคุณภาพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ แม้ไม่ใช่ภารกิจโดยตรงของกปภ.สาขาศรีเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีการคิดค้นนวัตกรรม ติดตั้งชุดกรอง UF Ultra Filtration System ระบบกรองน้ำ Ultra Filtration ซึ่งเป็นถังกรองสนามเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำขุ่นและช่วยลดค่าเหล็กได้ และนวัตกรรมตรวจสอบแรงดันน้ำในเส้นท่อ เพื่อใช้ตรวจสอบและควบคุมแรงดันน้ำไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการจ่ายน้ำประปาไปยังบ้านเรือนประชาชน เราได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ครอบคลุมทุกกระบวนงานที่ให้ความถูกต้องทันสมัย เช่น ระบบบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ของกปภ.ระบบสารสนเทศผู้ใช้น้ำที่เป็นฐานข้อมูลสำหรับการให้บริการในระบบออนไลน์ทั้งหมด หรือระบบแผนที่แนวท่อจะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการ และการจัดการแก้ไขปัญหาให้กับผู้รับบริการ รวมไปถึงกปภ.ยังมีระบบบริหารจัดการน้ำสูญเสียหรือดีมาม่าที่ระบุข้อมูลการใช้น้ำในแต่ละพื้นที่แต่ละช่วงเวลา เพื่อให้ทราบพฤติกรรมการใช้น้ำและสามารถนำมาวิเคราะห์ปัญหาท่อแตกรั่วในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที อีกทั้งกปภ.ได้เสริมสร้างความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือให้แก่ลูกค้าประชาชน ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามนโยบายด้านการรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันภัยคุกคามทางเทคโนโลยีสารสนเทศจากภายนอก รวมถึงสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยของข้อมูล ให้แก่ลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการใช้บริการของการประปาส่วนภูมิภาค ตามแนวทางของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA กปภ.มีช่องทางบริการที่หลากหลาย ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยลูกค้าสามารถเลือกรับบริการได้ เช่น จุดบริการเคาน์เตอร์ณกปภ.สาขา บริการออนไลน์ 3 ช่องทางหลัก ที่สามารถทำธุรกรรมหลักได้ที่สมาร์ทโฟน ได้แก่ เว็บไซต์กปภ. www.pwa.co.th แอปพลิเคชัน PWA Plus Life PWA Line Official @PWA Thailand ครอบคลุมทุกธุรกรรมแบบครบวง นอกจากนั้น ลูกค้ายังสามารถรับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เพจ Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ และกลุ่มไลน์มั่นใจคุณภาพ ได้สะดวกรวดเร็วทันเหตุการณ์ เรายังให้ความสำคัญต่อการบริการเชิงรุกที่เข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่ ภายใต้กิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการ มุ่งมั่นเพื่อปวงชนเติมใจให้กัน โครงการอาสาประปาเพื่อปวงชน ชุดเคลื่อนที่เร็วมิสเตอร์ประปา ที่พร้อมแก้ไขข้อร้องเรียนอย่างรวดเร็วทันใจ รถบรรทุกน้ำเคลื่อนที่แจกจ่ายน้ำฟรี กรณีภัยแล้ง ในด้านคุณภาพ เรามีบริการตรวจสอบน้ำประปา ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล โครงการน้ำประปากปภอปทเพื่อปวงชน เพื่อส่งเสริมและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตน้ำประปา โครงการกปภปันน้ำใจ สนับสนุนน้ำดื่มบรรจุขวดตราสัญลักษณ์กปภ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ ได้รับคะแนนผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าต่อการให้บริการ ซึ่งสำรวจโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และคะแนนผลประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ ประจำปี 2567 รวมทั้ง2ช่องทางผลคะแนนเท่ากับ 99.50 ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาศรีเชียงใหม่ ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก และเรายังคงเดินหน้าพัฒนาต่อไป ให้เท่าทันกับความต้องการของผู้รับบริการ